สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่แคนดี้จะพาทำวาฟเฟิลเบลเยียมนะคะ งั้นมาลองดูวิธีทำกับส่วนผสมกันนะคะ แม่แคนดี้ใช้ไข่ไก่2ฟองนะคะ เบอร์0ค่ะ นมค่ะ นมสดบวก นมข้นจืดนะคะ รวมกันเป็น 150 มิลลิลิตรค่ะ วานิลานะคะ อันนี้แม่แคนดี้จะใส่ 1 ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ 40 กรัมค่ะ ยีสต์ 3 ช้อนชาค่ะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ เนยสด 190 กรัมค่ะ แล้วก็แป้งนะคะ แม่แคนดี้ใช้แป้งขนมปัง 450 กรัมค่ะ แม่แคนดี้จะผสมวานิลาลงไปในนมสดเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปในนมสดเลยนะคะ แล้วก็ยีสต์ค่ะ ผสมลงไปในส่วนผสมของนมเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอเราผสมเสร็จเราทิ้งไว้สักพักนะคะ ดูการทำงานของยีสต์ก่อนนะคะ ถ้ามันขึ้นฟูแล้วก็ทำต่อค่ะ งั้นเราใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเรามาผสมไข่กับแป้งกันเลยนะคะ เทไข่ลงไปค่ะทีละฟอง เทส่วนของผสม ของเหลวที่มีนม มีน้ำตาล มียีสต์นะคะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ พอขนมเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ พอแป้งเริ่มจับตัวกันก็ค่อยๆใส่เนยลงไปนะคะ แป้งเราเริ่มได้แล้วนะคะ เพราะว่า แป้งจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ ตอนนี้แป้งเราได้แล้วนะคะ เราก็จะม้วนอย่างนี้นะคะ เก็บอย่างนี้ เก็บอย่างนี้ม้วนให้กลมๆไปก่อนนะคะ นิ่มมากแป้งแล้วก็หอมหอมมากเลยค่ะ กลิ่นเนยสด แล้วเราจะพักแป้งไว้ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะ ให้มันฟูเพิ่มเป็นอีกเป็น2เท่านะคะ แป้งได้แล้วนะคะเพื่อนๆ มาดูผลงานกันนะคะ แป้งได้แล้วแม่แคนดี้ก็เลยปั้นเป็นก้อนๆแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะเอาใส่เครื่องอบนะคะ นี่ค่ะเครื่องอบ ก่อนที่จะเอาใส่ลงอบแม่แคนดี้จะชุบใส่น้ำตาลก่อนนะคะ นี่นะคะน้ำตาล ชุบใส่น้ำตาล จื๊บ แล้วแม่แคนดี้ก็จะเอาลงอบนะคะ นี่ค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ ทีนึงจะทำได้2 เพราะว่า เครื่องวาฟเฟิลทำได้2ช่องค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูผลงานกันนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมมากๆเลยอ่ะ หอมที่สุดเลย นึกถึงกาแฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ พอดีแม่แคนดี้ทำไว้บางส่วนแล้วก็เก็บแป้งบางส่วนไว้ทำไว้วันอื่นนะคะ ผลงานค่ะตาเล่ แม่แคนดี้ชิมแล้วนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ รสชาติหวานพอดีนะคะ ไม่หวานมาก ขอบคุณมากนะคะที่วันนี้เพื่อนๆได้เข้ามาชมคลิปของแม่แคนดี้นะคะ แม่แคนดี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Shall we dance on the moonlight?